สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจอกับลุงเนียงอีกแล้วครับท่าน ก่อนอื่น ก็ วันนี้ลุงเนียงก็จะมา จับคู่เลข2ตัวแล้วก็3ตัวให้นะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลข เป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เลข ที่ลุงเนียงจะให้วันนี้นะครับก็จะเป็นชุดใหญ่ไปก่อนนะครับลุงเนียงจะยัง ไม่ตัดให้นะครับ คือเป็นชุดเต็ม ก็ท่านผู้ชมก็ เอาไปพิจารณาเอาแล้วก็ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ วันนี้ เลขวิ่งของลุงเนียง นั้นนะครับ ยังไม่เคยพลาดนะครับยังไม่เคยพลาดเลยนะครับเลขวิ่งลุงเนียงนะครับ เลขวิ่งลุงเนียงวันนี้ จะให้เฉพาะ เลขบนไปก่อนนะครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอก ท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า เลขที่ลงให้นั้น ลุงเนียง ไม่ได้หวังว่า จะเข้า 100% นะครับ เลขทุกสูตร ทุกเซียนทุกอาจารย์มีเข้ามีหลุดเช่นกันนะครับ เช่นกัน ลุงเนียงเองก็คำนวณออกมา ได้อย่างนี้ มันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปงมงายมาก ก็ถ้าจะซื้อก็ซื้อเท่าที่กำลังตัวเองไหว อย่าไปทุ่มมากจนเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้มาดูกันเลยว่าเลขที่ลุงเนียงจะให้คืออะไรบ้างนะครับ วิ่งบนนะครับ ขอโทษทีครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาก่อน บนนะครับ บนวิ่ง 0 รอง 9 นะครับ เลขจับคู่3ตัวคู่โต๊ะ3ตัวก็มี9 3 0แล้วก็9 4 0 2 9 0แล้วก็3 9 0 4 9 0แล้วก็5 9 0แล้วก็5 3 0แล้วก็มี0 2 4 0 4 2 แล้วก็ 0 3 2 นะครับ เลขนี้เป็นชุดใหญ่นะครับก็ อาจจะหลายตัวนะครับแต่งวดนี้ลุงเนียงมั่นใจว่า3ตัวอาจจะแตกได้นะครับงวดนี้นะครับ เอาทีนี้มาดู2ตัวกันครับ2ตัวก็มี 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 8 0 9 0 แล้วก็2 3 2 4 3 9นะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับเพราะว่า อย่าไปเชื่อ เซียนไหนที่ว่าเก่งแค่ไหนก็ช่างครับบอกว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับนะครับ หวยมีโอกาสกลับได้ตลอดเวลานะครับตลอดทุกงวดนะครับ คือเรา ก็ดูว่า ตัวไหนที่เราชอบมากที่สุด เราก็กลับด้วยถ้าไม่อยาก ลงทุนเยอะนะครับ ก็ตัวไหนชอบน้อยก็ซื้อกันไว้ นะครับ เอาซื้อเท่าที่กำลังเราไหวนะครับอย่าไปทุ่มเทมากนะครับ ถ้าคนมีตังลองวิ่งดูนะครับเพราะเลขวิ่งลุงเนียงยังไม่เคยพลาดเลยนะครับเลขวิ่งลุงเนียงนะครับ เอาคลิปหน้านั้นลุงเนียงจะมาตัดให้นะครับว่าจะเหลือเด่นกี่ตัวและลุงเนียงจะมาตัดให้เลขที่ลงวันนี้เนี่ย เป็นเลขบนทั้งสิ้นนะครับ เลขเฉพาะบนเท่านั้นนะครับ วิ่ง0ลอง9นะครับแล้วก็3ตัว2ตัวนี้นะครับเป็นเลขบนนะครับ ลองดูนะครับ รีบๆไปซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ เดี๋ยวหาไม่ได้นะครับ งวดวันที่2เดือน5 6 6กลับด้วยนะครับ ก็ลุงเนียงนะครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมชมแล้วก็พิจารณาดู ก็ใช้วิจารณญาณ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ วันนี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชมโชคดีมีตังใช้ แล้วก็ลุงเนียงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ